สวัสดีครับ เอ เอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้เป็น matchday ที่ สิบสี่ ครับเรามากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับโดยเป็นการพบกันระหว่างทีมฉลามอันดามันแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านพบกับรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี โดยในวันนี้มีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับไปดูรายชื่อผู้เล่นของเจ้าถิ่นครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับส่วนทีมเยือนรถม้ามรกตครับลำปาง เอฟ ซี มาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับทีมเยือนลำปาง เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับครึ่งเวลาแรกจะบุกจากขวาไปซ้ายครับเป็นบอลของลำปางครับ ยกออกมาทางซ้ายอ่าครับลองยิงลูกนี้ ผ่านหน้าปากประตูไปหมดเลยครับลูกยิงของเดวิสันเตะมุมของลำปางครับ เปิดเข้ามาหม่งสกัดได้ บอลหน้ากรอบเขตโทษยังเป็นของลำปาง แล้วบอลฉลับไปถึงผู้รักษาประตูครับณัฐพงษ์ ละนองยิงไกลเลยโอ้โหสี่สิบหลาได้ครับลูกนี้ จ่ายขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ ลำปางยังตัดมาได้ครับผู้ตัดสินปล่อยให้ไปลูกได้เปรียบไปเลยครับ เปิดยาวขึ้นมา เดวิสันเอาบอลลงได้ ตวัดมาจังหวะนี้จากบอลแรกแล้วตวัดยิง โอ้โหมีเสียงนกหวีดล้ำหน้าไปก่อนครับ คูตินโญ่ยกลูกนี้จะให้กับเดวิสันถึงก่อนแล้วจิ้มลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งเลยนะครับของลำปาง เอฟ ซี ครับเดวิสัน ก็ยิงไปแล้วเก้าประตูชนนไหลเข้าในไปเล่นกับเจนรงค์ครับ ณัชนนท์ได้ครอสมามงสกัดทิ้งออกไป จังหวะสองมุงหนุนขึ้นมาใหม่เอาครับเก็บได้ครับยอนจีซองและยิงลูกเดียวโอ้โห เข้าไปเลยครับโอ้โหสวยจริงๆครับหนึ่งต่อศูนย์ครับแกรนด์อันดามันระนองโอ้โหเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าครับได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วซัดเลยครับบอลตกพื้นเสียบตาข่ายครับโอ้โห ยิงดีมากครับลูกนี้เข้ามุมดิกเลยครับโคนเสาครับ
เอาเลยครับขึ้นนำก่อนแล้วครับเจ้าถิ่นฉลามชอบน้ำครับนี่ครับยิงดีมากครับ โอ้พอมาเล่นในบ้านนี่คึกเลยครับ
เตะมุมครับ เปิดคราวนี้ไปเสาสองมงสกัดออกมาหน้าเขตโทษยิงยัดยังติดบล็อก จังหวะสองเป็นของระนอง ยิงอีกทีนึงข้ามคานครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ กดเต็มข้อเลยครับแม่แต่ว่าไม่ตรงกรอบ ได้ลุยขึ้นมาครับสุภชัยคือหลังไป เปิดโด่งมาในเขตโทษอ้าวโบงสกัดมา เตะทิ้งไปเลยครับลำปางแล้วเป็นดีด้วยครับโอ้โหได้สวนกลับแล้วครับลำปาง เดวิสันกระชากแล้วครับเดวิสันเข้ามาในเขตโทษแล้วแปลูกนี้ชนเสาโอ้โหแล้วไปเข้ามือณัฐพงศ์ครับ
โอ้จังหวะนี้น่าได้สุดๆครับเดี๋ยวดูจังหวะเกือบได้ประตูขึ้นอ่าประตูตีเสมอนะครับโอ้โหแปรมาแต่มัน เหลี่ยมไม่เป็นใจเลยครับ
หาบอลมาเองไหลเข้าไปข้างในเจนรงค์ไหลต่อไปยอนกีซองกระดกคืนมาให้แล้วลูกนี้ชัมสุดีนยิงติดเซฟแต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดล้ำหน้าไปแล้วครับ
ถ้าไม่มีธงนี่ได้เสียวเลย อืมกระดกจังหวะนี้ยืนอยู่คนเดียวชัดเจนนะครับจังหวะนี้
ทุ่มมาใกล้ๆคือกลับไปธีรพงษ์ได้เปิดมาลูกนี้ชกออกไปได้ครับ หน้าเขตโทษเป็นของระนอง คูตินโญ่ ตัวปั้นเกมเลยแล้วลองยิงก็เรียนลูกนี้มาไม่เข้ากรอบครับ
ตัวจี๊ดอีกหนึ่งคนแหละครับจังหวะนี้ลองส่องไกลดูมั่งครับเจาะไม่เข้าก็ยิงไกลดูแม่แต่ว่ามันไม่ตรงกรอบเลยครับ
ยังได้อยู่ครับลำปาง อำไพ ยกมาจังหวะนี้เอาครับไม่ล้ำหน้าภานุพงศ์ได้ยิง ปิดมุมไม่ได้ครับณัฐพงศ์ตอนนี้เริ่มเป็นบอลบุกของลำปางแล้วครับ คูตินโญ่โดนลุมสองคนยังแทงมาได้เอาครับภานุพงศ์หลุดเข้ามาแต่ว่า แม่ล้ำหน้าไปก่อนครับ แล้วไปยิงจังหวะนี้ผู้ตัดสินอาจจะแจกใบเหลืองได้นะครับภานุพงศ์พวกพลับ
นี่ก็เป็น อีกหนึ่งแนวรุกครับที่มีความเร็วสูงนะครับภานุพงศ์พวกครับ
ก็ยังแค่เตือนอยู่ครับผู้ตัดสิน จังหวะที่แหมวิ่งแลบไปนิดเดียวครับ เดวิสัน ยิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับลูกนี้ตัดสินใจเร็วไปหน่อย ครอสมาอีกทีนึง รับหลุดมือแต่ตามเก็บจังหวะสองได้ครับ ธีรพงศ์เปิดมาลูกนี้โอ้โหบอลมันหลุดออกหลังไปครับ
นี่ครับปั่นเข้าไปครับธีรพงศ์แล้วมันสูงไปนิดเดียวเท่านั้นเลยครับ
ทำสุดดินหมอเหมือนจะยิงแล้วยิงเองครับโอ้โหปัดไปได้ครับสุชิน นี่ครับดูจังหวะปั่นของชำสุดดีนโอ้โหเกือบหลงเหมือนกันครับสุชินยังดีครับผวาไปปัดไว้ได้ แหมตัวเตะลูกนิ่งคนนี้อันตรายครับ ไปติดสภาพสนามนี่เลยครับ แม่ ยิงไกลบอลชันแลบแล้วโอ้โหรับไว้ได้ครับณัฐพงษ์ เดวิสันแทงต่อมาจังหวะนี้วิ่งควบมาแล้วครับวีรยุทธ์แต่ว่าแม่ถึงก่อน แล้วบอลตกอยู่ตรงนั้นจะยิงอีกทีนึงเสียบจังหวะนี้คว่ำไปแล้วครับโอ้โห อัดกันมันจริงๆครับแล้วไม่มีฟาวล์ครับ
หมัดต่อหมัดจริงๆครับ
ดูจังหวะภาพช้าครับ สกัดจังหวะแรกนี่ยังไม่พ้นอันตรายเลยครับตามไปเสียบอีกทีหนึ่งแล้วลูกนี้มีปะทะกันแล้วก็เตะทิ้งออกไปอีกทีหนึ่งครับณัฐพงษ์ เปิดมาได้มงด้วยโอ้โหแต่ว่าข้ามคานไปครับ
ที่จะได้ประตูหนีห่างออกไปแต่ว่าทำไม่ได้ครับเทคตัวขึ้นมงครับแต่ว่ากดไม่ลง
เจนรงค์ เจนรงค์ไหลตามช่องทะลุขึ้นมาแล้วเปิดมา แล้วได้ปั่นโอ้โหมันหลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของเจนรงค์ภูผา
ตอนนี้ไว้ก่อนเลยครับนี่ครับดูภาพช้า ไหลเข้ามาแล้วปั่นเลยครับไม่ต้องจับ
เปิดมาเสาสองเอาได้มงด้วยครับแล้วโอ้โหบอลไม่เข้ากรอบครับ แม่ได้มงแบบเน่งๆเลยครับลำปาง นี่ครับดูจังหวะภาพช้าครับ แม่หนีตัวประกบอย่างชาญชนมาได้ เจนรงค์ คือหลังมาวิ่งมาแล้วใส่ลูกนี้โอ้โหผิดเหลี่ยมไปไกลเลยครับขวาครับเติมขึ้นมาแล้วครับชาญชน ชาญชนมองข้างในเปิดมาลูกนี้ลงล่องเลยแล้วอีกเรียบร้อยครับโอ้โห ฮาฟวอลเล่แบบไม่ต้องจับครับเจนรงค์ภูผาสองประตูต่อศูนย์ไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้าครับชาญชนคอสมาแล้วแปรเลยครับโอ้โห ฮาฟวอลเล่ครับลูกนี้ แม่บอลนี่เสียบตาข่ายเสาสองเข้าไปเลยครับ
โอ้ถือ
เจนรงค์ภูผา
ยิงได้สวยมากครับวางเท้าเนี่ยครับ กะจังหวะบอลมาแล้ววางเท้ามันไซโป้งนิดๆด้วยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลย
ทักษะล้วนๆครับลูกนี้ จังหวะสองยังเป็นของระนองเจนรงค์ยัดมายอนจีซองแล้วเข้าซ้ายยิงโอ้โหข้ามคานครับ โอ้โห ได้ซัดเน้นๆเลยยอนจีซองวราพงษ์ทุ่มขึ้นหน้ามาครับ วีรยุทธ์ คืนกลับไป เบิ้ลมาจังหวะนี้เอาครับบอลหลุดมาเสาสอง แต่งแล้วไหลมาเดวิสันยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเสยเพดานเข้าไปครับตีไข่แตกเลยครับลำปาง เอฟซี ดูครับไหลมาจังหวะนี้ครับซัดแบบนี้ไม่ต้องเซฟเลยครับณัฐพงษ์ โอ้โหทั้งแรงและทิศทางนี่มันเสยคานเลยครับ ประตูที่สิบของเดวิสันในฤดูกาลนี้ครับ มีพื้นที่ให้เขาครับณรงค์กร ล็อกตัดเข้ามายังได้อยู่ครับ เปิดมาจังหวะนี้จะให้กับเดวิสันแล้วเดวิสันเกี่ยวได้ยิงเข้าประตูไปแม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินซะก่อนครับตีเสมอไม่ได้ครับโอ้แล้ววิ่งมาประท้วงกันใหญ่เลยครับยังตามหลังอยู่ครับลำปางเดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้าครับโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็
ล้ำนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้าด้วยครับแล้วนี่ก็ล้ำอยู่แล้วแหละครับเนี่ยชัดเจน
ครับผม ก็ลูกนี้ล้ำหน้าครับ เดวิสัน สาดยาวมาของลำปางเอาครับวิ่งแข่งกันแล้วควบถึงก่อนแล้วเข้าเขตโทษแล้ววีรยุทธ์ได้ยิงติดเซฟโอ้โห ช่วยไว้เลยครับณัฐพงษ์ยังไม่พ้นอันตรายลำปางมาใหม่ไหลมาจังหวะนี้ ได้เปิดติดแฟรงค์ครับ ลำปางมาอีกระลอกหนึ่งไหลเข้ามาเกี่ยวได้แล้วยิงบอลฉลับแล้วเข้าประตูไปแล้วครับตีเสมอครับลำปางนาทีสุดท้ายครับจากวีรยุทธ์ศรีวิชัยลำปางช็อตนี้ครับ หักเข้ามาครับวีรยุทธ์แต่งหนึ่งทีแล้วยิงบอลน่าจะฉลับด้วยครับแล้วเปลี่ยนทางครับปัดไม่ออกครับณัฐพงษ์เดี๋ยวมาดูครับ เกี่ยวมาแล้วนี่เลยครับไปฉลับกองหลังครับ อือหือ เดี๋ยวดูครับว่าโดนใครจังหวะสุดท้ายโอ้โห หักอกได้ครับตั้งป้อมได้เปิดมาลูกนี้เอาได้มงแล้วโอ้โหข้ามคานครับ
จะทุ่มเร็วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเกมนี้
แล้ววันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดทาง AIS Play ก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทร เรืองศิริต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ